สวัสดีค่ะ วันก่อนที่รักทำแยมครูสแบร์ วันนี้เราทำเองค่ะ แยมครูสแบร์เห็นไหมคะ สีสวยสดใสครูสแบร์เห็นไหมคะกำลังเดือด เห็นไหมคะ แล้วเราจะเติมน้ำตาลเข้าไปนะคะ ครูสแบร์1 กิโลเราจะใส่น้ำตาลแค่ครึ่งกิโล เราไม่ต้องการความหวานมากนะคะ หวานนิดหน่อยพอค่ะ น้ำตาล socker น้ำตาลที่มีเจลาตินนะคะ นี่เขาเรียกเพคตินที่สวีเดนค่ะ นะเราก็คน คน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 นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าแฟนเขาก็จะเคาะ แต่เราไม่เคาะค่ะ <laughs> เคาะเรียนแบบค่ะ เคาะเรียนแบบที่รัก เห็นไหมคะ ใส่น้ำตาลแล้วน่าทานมากเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าชื่อภาษาไทยก็เรียกว่ามะยม แต่ไม่ใช่เม็ดแข็งนะคะ นี่เม็ดเล็กๆ นิ่มๆ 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 นิ่มมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองชิมนะคะว่าอร่อยมากเลยค่ะ เชื่อสิคะ สวัสดีค่ะ